มาดูสาวส่ำน้อยกำลังหัดมัดเหล็กเด้อค่ะเด้อ ทีมงานหนูนาพาโชค นี่หนูนานะคะ นี่หนูนาเงยหน้าหน่อยลูก เงยหน้าหน่อย จะได้ออกกล้อง นี่ไง ลูกหลานเราบ้านกกตูมนะคะ เด็กนักเรียนนะคะ ได้มาช่วยกันทำบุญที่วัดภูหลวงเด้อค่ะเด้อ คนเยอะเลยค่ะ อันนี้จะอยู่โซนข้างในวัดนะคะ ข้างในนี้ประกอบมัดเหล็กนะคะ พวกเด็กๆ นะคะ เนี่ย กล้องคอย เดี๋ยวคอยจะจดชื่อแล้ว
เขาฉายามันเขาฮ้องมาแต่นั้น ตั้งแต่น้อยจนใหญ่
ไหนโจ้ โจ้ เพื่อนโจ้ไปไหน
มาครับ
โจ้ เอาเครื่องมาตั้งไว้ไหน โอ้ย
ชนแล้วบอกว่าหรือว่ามาชนอะไรซื้อ
ครับ ว่ามาพอดีแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ ว่า บอกเขาทำ ไม่ 2M เลย เขาไม่อี ไม่เอ็ม ไม่อี ตะหมอกมาบ่
มา อันนี้ทีมงานมัดเหล็กอยู่ในหลุมนะ มีป้าอะไรมั่ง คือเฮ็ดอย่างดีแท้ ข้อยคือบ่เฮ็ดอย่างดีเลยว่ะ บ้านกกอกยังไม่มาเด้อค่ะเด้อ บ้านกกอก อันนี้มีแต่บ้านกกตูมนะคะ บ้านกกอกก็มีหนูกับตะมอก กับบ่าวต๋อย กับแม่ครัวอยู่ข้างล่างนะคะ เขาทำแบบไหน เอาเกาะเหล็กเหรอ เอากี่เส้น สี่เส้นเหรอ
เอาออกมันหลายโพดเล็กนี่นะ
มันเยอะไปไหม ฮะ เอาเหล็กมาทางโน้นด้วย เอามา แล้วมัดข้างล่างด้วยบอกป้า บอกว่าค่อยมาเคยเป็นสร้างนะ อันแล้วเส้นข้างล่างเราเอาลงไหมนี่ เอาเส้นข้างล่างลงเหรอ พอไหม พอไหม แล้วลวดมัดนะ
ใหญ่ เหล็กใหญ่ กับเหล็กใหญ่ ถุงมือ 3 โหล
เอาลวดได้ยังทางนู้นน่ะ
โยนให้เขาเลยเว้ยโยนให้เขาเลย
รับก้อนโทรศัพท์
เด็กต้องไปสั่งเขาเนาะสั่งให้เขาขึ้นมาส่งเนาะ
พี่ออลงไปสั่งแล้วก็
ให้เขาของมาส่งไม่ผมจะเอาสั่งคันนี้มาก่อน240 เส้น
ได้ดีเบอร์เลย
แล้วมันห่างเนี่ยทางนู้นเอาเลื่อนไปทางนู้นดิ เอาเลื่อนไปทางนู้นอ่ะมันห่างได้ทางนู้นอ่ะ
แล้วก็เหล็กนี่
เอาไม้ค้ำออกไปก่อนเออแล้วเลื่อนไปนั่นละ นี่เอาข้างนี้ไป เหลือแล้วถอดออก ไม่ใหญ่เอาทางนี้ มันห่างได้ เรือ
บอกจะไม่พอ บอก เพราะว่าที่เขาคำนวณเขาคำนวณแค่รอบนอก ตรงซอยเขาไม่ได้
น้อย
500 ส่วน
ดูของผู้ชายนะคะ กินกาแฟกันไหม ไม่กินบ่ โอ้ยน้องมาขายครับ อยู่กับใครเนี่ย อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม เออ เออ เออ
อันนี้เด็กอยู่ ตรงล็อกล็อกยาวแล้วเขาเนี่ยพี่
อ่า
เชื่อกาแฟ ร้อยนะ
หนูไหนหนู
เออ
เออนั่นแหละดวงเราช่างเถอะไม่ได้งวดหนึ่งก็ได้งวดหนึ่งเออ จ้า มาดูช่างทำวัดอยู่นี่
มีเอา เช็ด ไปช่วยเขายกของลงพี่จะไป ลง ไปดูจานเปิดไฟพี่เปิดไม่เป็นพี่เปิดแล้วมันไม่ติด ก่อนที่จะติดแต่ว่าที่เราเสียบไม่ติด ระวังเด้อคนงานหลายเดือนเว้ย เรียกว่าอะไรนะ เอ้า เออ
มาจากไหนเนี่ยสองคนนี่กระดัง
ไปที่ไป รถเก็บ
น้ำแข็งอารมณ์นี่ระบอกเออ
บ้านอยู่ข้างล่างแต่อยู่ข้างล่าง
อ๋อไปซื้อครีม ไอ้นี่เมจิกเราดู ใช่เลย
ก็ไม่พอ มันก็ไม่พอ
ลงไปดิไป
พี่จินกำลังมาให้
อ๋อ ลูกชาย เขายังไม่มาจากไหน
คนมาช่วยเยอะแยะ นี่ครับ เมียหลวงก็มา เอาเร็วๆ เออ
บอกจะลงไม่ลง บอกก็ไล่มา ไล่มานี่เลย จะไล่ละ
กาแฟก็มีเด้อ ใครจะกินกาแฟเด้อ
ไป ไป
ที่สองสามีภรรยาชื่ออะไรครับ นัทใช่ไหม ใครยังไม่ลงชื่อลูก มีใครยังไม่ลงชื่อบ้าง ผมลงให้แล้วครับ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อลงให้แล้ว ต่อยมากเลย ยูทูบเบอร์บ่หรือว่า โอ้ มันต้องขึ้นมาแล้วเหมือนเนาะ
ยาตาของคนเย็นไม่ถึง
นี่กล้องใคร กล้องใครวะนะ กล้องใครวะ ไลฟ์สด
ผมจะดีการไปตัดใหม่อยู่ครับ
สำนักสงฆ์ภูหลวงค่ะคนเยอะมากคนเยอะมากวันนี้คนงานเยอะจริงค่ะดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะคึกคักค่ะคึกคักเดี๋ยวไปช่วยเขาเตรียมถ้วยชามไว้กินข้าวก่อนนะคะ เยอะค่ะเยอะค่ะจะได้เสร็จเร็วๆเนาะ
2 ขีดนะ2 ขีด ก็พอได้อยู่นะ
หมูสดมันขึ้นมาได้อยู่
มองไปแบบหมู่บ้านเขาตัดเรื่องตัดพอดีกระบะเรื่อง2 เมตรกว่า 2 เมตรกว่า นี่ รับคนหน้านี่
ตัดไม้พี่โต้ ตัดสั้นๆนะไม่ตัดยาวเหมือนเมื่อวาน
ไปเอาที่ไหน
นี่มีสะพาน
จะไปกี่คน กาแฟน้ำโค้กน้ำดื่มอยู่ตรงนั้นเด้อ เด็กๆ น้ำ
แบบไม่พอนี่หว่า หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว
ไอ้เฮลกินกาแฟช่วยหน่อย อ่ะ ดูเลย
ครับผมครับ เมื่อเช้านี้ก็ถือเรียบร้อยไปแล้ว
บอก
ไม่ได้เอาเล็กอันนั้นมาอีก มันเพราะว่ามัน
เราถามดูรักเนี้ย
กำลังประกอบการนะคะ ใครวางก็วาง ใครมัดก็มัด ช่วยเหลือกันเต็มที่เลยนู่นน่ะ จะให้ค่อยไปอยู่แผนกไหนนี่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อ ชมบรรยากาศ ค่ะ ขอบพระคุณมากที่กดไลค์กดแชร์ให้ป้าถอนนะคะ